ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้ววันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จ วัด กู่วังหน้านะครับกู่วังหน้าวัดพระแก้วนะครับ ฝังอัญมณีนะครับฝังอัญมณีคือมีเป็นพลอยทับทิมสยามหรือพลอยโกเมนแท้นะครับผ่านการพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ได้นำมาลงถึง5องค์นะครับเป็นพระแท้ๆเป็นพลอยแท้นะครับฝังอัญมณีแท้ สมเด็จโตได้สร้างไว้เมื่อสมัยรัชกาลที่4ที่5นะครับปี2411ปี2411ครับเป็นพลอยแท้นะครับพลอยทับทิมสยามแท้หรือพลอยโกเมนสีดำๆเป็นพลอยโกเมนครับสีแดงๆเป็นทับทิมนะครับทับทิมสยาม แท้นะฝังไว้ในเนื้อองค์พระเป็นพระแท้พระชุดนี้ท่านใดสนใจก็กราบเรียนเชิญนะครับหลังไมค์ได้เลย 094-620-4471 ดูความงดงามของพุทธศิลป์ขององค์พระนะครับพลอยเป็นพลอยแท้ผมเน้นพลอยนะครับพลอยที่ฝังได้ตามหน้าอกตามเนื้อพระ เป็นพลอยทับทิมสยามแท้นะครับแต่ละเม็ดนี่องค์นี้ก็แท้นะครับ สีดำๆเป็นพลอยโกเมนหรือทับทิมสยามผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับในองค์นี้เป็นทับทิมนะครับเป็นทับทิมสยามนะครับ ผมตรวจสอบเรียบร้อยใช้เครื่องวัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ด้านหลังของพระนะครับกู่วัดพระแก้วนะครับ กู่วัดพระแก้วท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจ2411นะ ปี2411นะครับ2411ก็ฝังกู่วัดพระแก้วไว้นะครับ กู่วังหน้า เป็นพลอยแท้นะครับมันราคาพลอยทับทิมสยามตอนนี้ราคามากมายมหาศาลเลยนะครับเป็นพลอยแท้ที่ พลอยแท้ๆครับเอาไปพิสูจน์ที่ไหนก็ได้ครับเพราะผมตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วผ่านไปออกใบ cer ยังได้เลยนะครับพระชุดนี้ทุกเม็ดนะครับพลอยทุกเม็ดนะออกใบ cer ยังได้เลยครับศูนย์อัญมณีได้รับประกันว่าเป็นพระแท้แน่นอน ท่านใดสนใจนะครับ โทรติดต่อผมมาหลังไมค์ได้เลย 094-620-4471 นะนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยทั้งหมดทั้ง5องค์นะครับพระชุดนี้ เนื้อสวยนะครับดูเก่ามากสวยงดงามพุทธศิลป์งดงามนะครับแต่ผมชอบพลอยที่พลอยฝังไว้ในเนื้อพระมันมีราคาค่างวดมากมายนะครับมีราคาค่างวดมากมายเป็นพลอยแท้ เป็นพลอย ทับทิมสยามแท้นะครับแล้วก็เม็ดสีดำๆผมว่าเป็นโกเมนเพราะวัดค่าของโมมันขึ้นนะขึ้นทุกเม็ดเป็นพลอยแท้รับรองเลยนะครับไปออก ไปให้สถาบันอัญมณี ออก ตรวจสอบได้เลยนะครับผมไม่ใช่พูดเล่นครับเป็นพลอยอัญมณีแท้พลอยชุดนี้ กู่วังหน้านะครับกู่วังหน้ากู่วังหน้า ดูความงดงามนะครับงดงามมากครับพระองค์นี้งดงามดูเป็นพลอยแท้ ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจโทรมาหลังไมค์ได้เลยว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ ติดตามชมผมตลอดมาและท่านใดสนใจก็โทรมาหลังไมค์ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ